ภูมิปัญญาโบราณแก้ปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมแห้ง ผมหงอกเร็วเกินไป ดอกอัญชันของไทยนี่แหละ ดอกไม้สีน้ำเงิน ม่วงที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ย มันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน หน้าที่หลักของมันคือไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ให้มันดีขึ้น พอเราเอามาใช้กับผม มันจะไป boost เลือดให้วิ่งไปเลี้ยงรากผมที่หนังศีรษะเราได้เต็มที่ พอรากผมได้รับสารอาหารดีๆ มันก็แข็งแรงขึ้น ผลที่ตามมาคือช่วยให้ผมร่วงน้อยลง แถมยังช่วยให้ผมที่ขึ้นใหม่เนี่ยดกดำเงางามขึ้นอีกต่างหาก เรื่องผมหงอกก่อนวัยก็ช่วยได้ดีมากๆ เพราะมันทำให้เม็ดสีของผมทำงานได้ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่อัญชันทำได้ดีแบบที่ไม่มีอะไรมาแทนได้เลย วิธีใช้หมักผมก็ง่ายสุดๆ แค่เอาดอกอัญชันแห้งสักหนึ่งกำมือ มาขยำขยำบดบดให้มันละเอียดหน่อย ผสมกับน้ำสะอาด คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปโปะบนหนังศีรษะเลย เน้นนวดนวดคลึงคลึงให้ทั่ว ทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็ล้างออก ทำอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอ เห็นผลแน่นอน ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ไอ้เจ้าแอนโทไซยานินตัวเดิมเนี่ย มันเป็นสุดยอดของดีสำหรับดวงตาเราด้วย ใครที่จ้องจอคอม จ้องมือถือทั้งวันจนตาพร่าตาล้า สารตัวนี้ในอัญชันจะเข้าไปช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้หลอดเลือดฝอยที่อยู่ในลูกตาเรา แล้วก็ช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาได้ดีมาก วิธีทำก็ง่ายกว่าหมักผมอีก แค่เอาดอกอัญชันแห้งของเราเนี่ย สี่ถึงห้า ดอก ใส่ลงไปในแก้ว เทน้ำร้อนตามลงไป รอแป๊บหนึ่ง น้ำก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินสวยเลย บีบมะนาวลงไปสักซีกหนึ่ง น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันที เติมน้ำผึ้งหน่อย ชื่นใจ แถมสายตาดีขึ้นอีก ภูมิปัญญาโบราณนี่มันเจ๋งจริง ๆ เพราะมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดด้วยสารออกฤทธิ์ตามธรรมชาติของมันเองเลย ทั้งเรื่องผมและเรื่องสายตา เรียกว่าเป็นตัวท็อปในเรื่องนี้โดยเฉพาะ ใครหาซื้อดอกอัญชันสะอาดสะอาด ปลอดภัย ออร์แกนิก เกรดพรีเมียม ดูในตะกร้าซ้ายล่างได้เลย ผมปลูกในสวนและใช้เอง ยินดีแบ่งปันครับ ปลูกแบบธรรมชาติไม่ใช้ปุ๋ย และทำให้แห้งโดยตู้อบอย่างดี รับรองว่าสะอาดปลอดภัย